มันจะเยอะป่ะ
ไม่แน่ใจ นี่ชั้นสามสิบสามนะ อยู่ที่ไหนขึ้นมา
ยุงมันบินได้ถึงชั้นนู่นเลยชั้นที่ร้อยมันก็บินได้ ไหนอะระบบสแกนมือเหรอ ไหนอะมันไม่ได้อะ
ก็เปิดประตู
อ๋อเปิดได้เลยอ๋อ มันไม่มีระบบอายจัง สวัสดีค่ะ พบกับ channel ภาเพลิน channel ที่จะพาทุกคนเพลินไปกับพาค่ะ <laughs> วันนี้นะจ๊ะเป็น อี พี ที่พาโคตรตื่นเต้นเลยจ้าทุกคน เป็น อี พี ที่พานะคะจะไปดูสตูใหม่ <laughs> ก็เป็นทั้งสตูแล้วก็ออฟฟิศของพานะจ๊ะ นี่เราก็จะมีแขกด้วยนะคะหมาม้าหมาม้าบอกมือหน่อยออกสื่อ เย้ พวกเราก็ตื่นเต้นกันมาก เพราะว่าเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเนาะที่จะไปนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ต้องติดตามชมกันเลยนะคะ Let's go และตอนนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังขั้นตอน ขั้นตอนที่กำลังเดินทางนะจ๊ะ ไปถึงนะจ๊ะ เราก็ตื่นเต้นมากๆระหว่างทางตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะไรอย่างงี้ ต้องบอกก่อนนะคะว่าออฟฟิศเนี้ยพาคิดที่จะเตรียมการมาก่อนช่วงโควิดแล้วนะ เออ แล้วแบบว่ามันเหมือนแบบเพิ่งจะเข้ารูป เข้ารอย ภาษาไทยเราต้องชัดเจนนะคะ ก็คือช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นสุดๆ ตื่นเต้นรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> มันเป็นสตูแบบว่าที่ Nice Beach นะคะทุกคน ก็หลายคนก็รู้จักเนอะ Nice Beach อะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าพี่นะคะที่รู้จักนะคะเขาให้ราคาพิเศษนะจ๊ะทุกคนก็เลยตกลงว่าจะเอาสตูนี้นะคะ ใช้เป็นออฟฟิศด้วยอะไรอย่างงี้ในการขายสินค้า หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวก็ได้รู้กันแล้วนะจ๊ะว่าพากำลังจะขายสินค้านะคะ ทุกคนจะเป็นอะไรต้องติดตามชมเลย รับรองนะคะว่าสินค้าของพาเนี่ยเลิศแน่นอนสแมนแตนก็ตอนนี้ระหว่างทางนะคะมาก็อยู่ข้างหลังมาเขาบอกว่าหิวข้าวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอ่อไปดูสตูใหม่กันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแวะกินข้าวกันนะจ๊ะแถวๆนั้นอะไรอย่างนี้หิวข้าวอ่ะโอ้ยน่าจะเอาแซนด์วิชออกมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวพวกนี้ก็คิดหื่นกามกันอีกอะแซนด์วิชมายองนงยองเนสอีกอะก็ทุกคลิปนะคะ เราจะพูดอยู่ตลอดนะย้ำอยู่ตลอดนะคะโสดค่ะโสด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 ไม่มีพะอัวไปแล้วทุกคนไปเจอกันที่สตูทุกคนเมื่อกี้นี้พาลืม record <laughs> หมาเดินไปนู่นแล้วหนูก็ไอตรงเนี้ยอ๋อนี่ไงเขายังมีไอ้นี่อยู่เลยไงแบบว่าเหมือนปรับปรุงเป็นบางช่วงอะไรอย่างงี้ใช่ไห เออ เออมันยังไม่เสร็จดีนะคะทุกคน ยังไม่เสร็จดี เดี๋ยวก็ไอ้นี่อีกอ่ะเดี๋ยวก็โดนตัดต่อรูปอีกอ่ะเพราะความกวนตีนของกูเนี่ยแหละ อุ้ย อุ้ยสระว่ายน้ำตรงนี้ สวยมากทุกคนสระว่ายน้ำดาดฟ้าโอ้โรฮา แล้วตอนนี้เขาให้เข้าไปว่ายน้ำได้ไหม
น่าจะไม่ได้
ปิดให้บริการอ้าวเขาปิดน่ะทำไมเขาปิดน่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าพาขอสถานที่ในการถ่ายทำแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็เลยมีแค่พาแล้วก็มามา เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปอุ้ยอุ้ย อุ้ยไฮเทคอะใช้ไม่ค่อยเป็น <laughs> ว้าวทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยมีเมฆที่คล้ายกับด้วยดูดิ เหมือนไหมอะดูดิอะอันนี้ไม่ได้ลามกนะ เมฆเหมือนกับไหม
ถ่ายไม่เห็น
<laughs> อ๋อเราไม่เห็นเนาะ
เออ
อุ้ยบรรยากาศดีมากทุกคนเฮ้ยมันเป็นแบบว่าสระว่ายน้ำแล้วก็เห็นวิวนี่ไง เห็นวิวรอบเลยสามร้อยหกสิบองศา แต่เราเดินเข้าไปไม่ได้เพราะว่านี่เราใส่รองเท้าอยู่ใช่ไหม ฮู้หลันล่า ฮู้หลันล่า
Icy. My type.
ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมที่โดนแกล้งโอ้ยนี่ค่ะทุกคนนี่ก็น่าจะเดินลงไปไม่ได้ต้องถอดรองเท้ายูบรรยากาศดีมาก นี่ทางขึ้น rooftop นี่ rooftop ค่ะทุกคน แกะไม่ได้อ่ะเขาทำดี <laughs> มาไปดู rooftop กัน แอบถ่ายกางเกงในอีกปะเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ก็วิวสวยนะนี่
ไม่กระตกเหรอวะ
ไม่กลัว จะไปกลัวทำไมมันมีตรงนี้กั้นอยู่
ก็อยู่ดี
นี่
อืม
เราเดินขึ้นไป อย่าถ่ายเกงในอ๋อจะใส่ซับในแล้วพี่ฟ้าก็ไม่ได้เห็นหรอกกางเกงใน
อืม แล้วแล้วตอนไหนใส่ปะ
ฮะ
จะเดินซับไหมแล้วไหนใส่ปะ
เกงในเหรอ คิดไม่ทันละ ทำไมขึ้นสูงจังเลยเหนื่อยอ่ะเมื่อย เจอแล้ว rooftop มีแค่เราสองคน นี่ อุ้ยบรรยากาศดีอ่ะ โอ้ย แต่เดินให้มันเหนื่อย ไม่เสียใจเลยนะเนี่ยที่เลือกที่นี่เราไม่ได้แบบว่ารีวิวให้เขาอะไรอย่างงี้นะจ๊ะแต่นี่เป็นสตูที่พาเลือกจริงๆนะคะแล้วมันมีแบบว่า service ส่วนกลางอะไรอย่างงี้เนาะ สวยอะทุกคน น่าจะให้หมาม้ามาด้วย
ออกมาเดินขึ้นไม่ไหวหรอก
โอ้ยขอขอพักอากาศหายใจแป๊บนึง อุ้ยบรรยากาศดีอุ้ย
เนี่ยพา เนี่ยพาเอาข้าวมานั่งกินตรงนี้ได้นะ
เออ
อืม
เออไหมเฮ้ยแต่ว่ากลางคืนยุงมันจะเยอะป่ะ
ไม่แน่ใจ นี่ชั้นสามสิบสามนะ อยู่ที่ไหนขึ้นมา
ยุงมันบินได้ถึงชั้นนู่นเลยชั้นที่ร้อยมันก็บินได้ จริงๆ
<laughs> ไม่เถียงเนี่ย
เออทำไมมันไม่เถียงวะ <laughs> ไม่ service ของเขาดีวะ ไม่แปลกใจเลยทำไมมันถึงเป็นคอนโดหรู เพราะว่าไอ้ รอบๆอ่ะโอ้ดีมากอะ มันเหมือนแบบอยู่โรงแรมเลยปะเนาะเหมือนอยู่โรงแรมเลยเนาะ ไม่พูดอะไรหน่อยอ๋อไม่พูด การเงียบเป็นอะไรที่แบบโหดร้ายที่สุดแล้วเนี่ย แต่ทำไมไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะตามตึก
ใช่เพราะปิดเขายังซ่อมอยู่
อื
คือเขายังแบบทำความสะอาดยังไม่เสร็จเลย
ม แต่ว่าทางพาเพลินนะคะก็ขอเป็นทางที่นี่แล้วนะคะว่าจะมาถ่ายทำอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อกันแบบว่าเดี๋ยวคนแบบจะเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้นะคะก็เข้าใจไปด้วยว่ามาขอแล้วนะคะขอสถานที่เขาแล้วนะคะทุกคน นี่คือ <laughs> ไป ตอนนี้ก็พาก็ไม่ได้เก็บบรรยากาศอะไรมากนะคะแต่เดี๋ยวมีเก็บบรรยากาศอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนนู้นก่อนดีกว่าเนาะก่อนที่แสงจะหมดแสงใกล้จะหมดแล้วอ่ะ ไม่ถามหน่อยว่าเป็นไร
เป็นไร
แสงจะหมด
อ๋อ ไป
<laughs> สดิสดิ้งไหมนี่เหรอตรงนี้เหรออุ้ยมันยังมีส่วนที่เขายังสร้างไม่เสร็จเลยนะแสดงว่าใหม่มากนะจ๊ะแม่ตรงนี้ก็เป็นที่แบบว่ามาอ่านหนังสือมาแบบมีปลั๊กเปิ๊กให้มาแบบว่าใช้บริการได้อะไรอย่างงี้นะคะ เราไปป่วนรอบๆดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยมีนี่ด้วย private spa แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีสมัครพนักงานสมัคร <laughs> พนักงานมาสปาให้ใช่ไหม
ไม่เราต้องจ้างมาเอง
อ๋อจ้างมาเอง
เราสามารถจ้างข้างนอกมาแล้วมานวดให้เราได้โดยการจองห้องให้ฟรี
คือจ้างจากที่ไหนมาก็ได้แล้วมาเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อจ้างพี่อีฟด้วยกันถ้างั้นฟรีเลี้ยงข้าวมันไก่ก็พอแล้วมั้งตรงนี้นะคะทุกคนเขาบอกว่าอยากจัดงานเลี้ยงก็สามารถเข้าไปจัดได้อะไรอย่างนี้อุ้ยแต่เขาจัดไว้หรูแล้วขอยืมแก้วอะไรอย่างนี้เขาได้ฮะเขาให้
ได้
ตรงนี้เขาให้เข้าปะเนี่ย
เข้าได้เข้าได้
เฮ้ยนี่เขายังนี่ยังไม่เสร็จไหนอะระบบสแกนมือเหรอ ไหนอะมันไม่ได้อะ
ก็เปิดประตู
อ๋อเปิดได้เลยอ๋อ มันไม่มีระบบอายจัง โอ้ยตรงนี้ดีอ่ะเขาเขามีเลี้ยงวายด้วยเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้พ็อป
เฮ้ยของจริง เนี่ยของจริงอ่ะ เอากลับได้ป่าวะ
พ็อปพ็อปพ็อปเอาออกไปก่อน
เอาเหรอ
ตกล่วงมาไม่มีระยะใจ
พาไม่ได้เสลอขนาดนั้นนะคะ นี่ไงวิววิวรอบๆจะเป็นอย่างนี้เนาะ มีขี้นกด้วย ขี้นก กูมาแบบไอ้นั่นหรือมาทำลายเขาวะ เฮ้ยบรรยากาศรอบๆสตูพวกเราแบบเลิศมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูสตูกันเลยไหมตื่นเต้นแล้วไป let's go let's go let's go แต่วันนี้นะคะทุกคนสตูของพาเนี่ยเป็นห้องแบบโล่งๆเลย ยังไม่ได้แบบว่าเอาของเขิงมาวางอะไรอย่างนี้เลยข้างในเนี่ยไม่มี <laughs> แล้วเขาใช้แล้วใช้อะไรบังแสงไว้อะตอนนี้
กระดาษตรงเนี้ย
กระดาษจริงเหรอจริงวะเนี่ย
จริง
เหรอ แต่ทีมงานก็มาอยู่แล้วใช่ไหม
บางส่วน
ปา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  let's go ไหนพี่น้อยว้าวจะเรียงไว้เย้ตื่นเต้นไหมมะ จ้ะ ม้ากระทิงแดงเปล่า เดี๋ยวทารองเท้าก่อนตรงไหนที่วางรองเท้า
ห้องสวยค่ะ
โอ้สวย อ๋อเขามีระบบแบบว่าคีย์การ์ดอะไรอย่างนี้ เราเลือกคอนโดกันเพราะว่าแบบไอ้นี่ด้วยเนอะแบบมันจะได้สะดวกสบายในการใช้ชีวิตด้วยเย้ทุกคนไปห้องน้ำไหม เข้าไปห้องน้ำเปิดเข้าไปได้ไหม มีใครขี้ปะเนี่ย อ๋อนี่ไงมันเป็นฝักบัวแบบนี่ด้วยอ๋อแล้วเป็นกิมมิคเดี๋ยวเขาหาว่าไอ้นี่มารีวิวห้องพัก โอ้ ประมาณอย่างนี้ผีมีวิวด้วยทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมารีวิวเต็มๆเลยทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ ตอนนี้ที่ยังไม่ตกแต่งนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวเราจะให้ interior มาตกแต่งอีกที <laughs> ตอนนี้ก็เลยโหนะอยากมาดูเร็วๆ เปล่าหรอกช่วงนี้ไม่รู้จะไม่มีคลิปลง ล้อเล่นค่ะเธอ ข้างบนมันเป็นยังไม่มีอะไร ข้างบนก็จะเป็นแบบที่นอนที่นอนแต่มันยังไม่มีอะไรไง จริงๆอันเนี้ยมันเป็นห้องแต่งตัวแต่ว่าเดี๋ยวพาจะเอาไว้เก็บสินค้า เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันว่าสินค้าของพาจะเลิศขนาดไหน อุดหนุนกันด้วยนะคะทุกคน เฮ้ยจริงๆก็ถอดแมสได้นี่หว่าอยู่ในห้องแล้วก็ไม่บอก
ลืม
ให้ใส่เพื่อ อ๋อนี่เปิดไฟได้นี่ เอ้าทำไมไม่ติดอ่ะ เจ๊งเปล่าอ๋อนี่ไงเนี่ยอ้าวมันกระพริบได้แบบดิโก้เทคเหรอ อ๋ออย่างนี้ นึกว่าแบบดิโก้เทคมันกระพริบนี่อะไรอ่ะ นี่เปิดข้างล่าง ตรงนี้นี่ไง เดี๋ยวไว้เก็บสินค้า เพราะเราก็ต้องแบบว่าสต็อกสินค้าด้วยอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
สตอเล็กมาก
ธุรกิจใหญ่โตจังเลย ธุรกิจเริ่มต้นไง เราเป็นแบบว่านักธุรกิจเราก็แบบใช่ไหมนักธุรกิจรุ่นใหม่ เราไม่ต้องใช้พื้นที่แบบเน้นขายแบบออนไลน์อะไรอย่างนี้ และนี่ก็คือเตียง อุ้ยนี่พาเขาสูงเหมือนกันนะเนี่ยเกือบถึงเลยเนี่ย หรือเพดานมันเตี้ยวะ
พยายามเตี้ย
มา มาพูดกับผู้หญิงสูงร้อยเจ็ดสิบแบบนี้ได้ยังไง
อ่ะพี่ว่าร้อยห้าสิบ
ร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ
สูงแล้วก็กว่าชอบไหมชอบไหม ถ้าเตียงพังก็ซื้อใหม่แน่นอน
เดี๋ยว เย้หลักๆก็เป็นแค่นี้เนาะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราให้เดียมาตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะ รู้สึกว่าเราใช้เงินในการตกแต่งแบบเจ็ดแสนเลยนะ
ใช้คำว่าเยอะพอ
เจ็ดแสนกีบ เจ็ดแสนกีบ เนี่ย เดี๋ยวครั้งหน้านี่เดี๋ยวเรามารีวิวฉบับเต็มครั้งนี้แบบอุบไว้แค่นี้ก่อน ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปนี้นะคะของพาเนาะถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะแล้วครั้งหน้าเนี่ยพาจะพาไปเพลินอีกที่ไหนต้องติดตามชมนะคะแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะ ธุรกิจใหม่ของพาด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีสินค้ามาขายแน่นอนนะจ๊ะทุกคนเป็นสินค้าสำหรับผู้ชายเริ่มแรกผู้หญิงก็ใช้ได้ ไปรอลุ้นกันไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย